วันนี้วันที่14กรกฎาคม2568เป็นวันที่59ที่ข้าพเจ้าในนาฬิกาจิตปัญโจรผ่นถวายเสียงสวดสัตยาพิสูจน์พระตริและมต์ต่างๆถวายเป็นุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น,นจีตติประบลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอนาคตกนชาะในบทสวดอย่างต่อเนื่องได้เถิดอนหารสมาสมปทุลาพระควาพุทธังพระควันตังและพิวาเทมิสว่าขาโตพระควาตาธรรมโมธรรมบงังน้มัสสามิ สุปฏิปโนพระพรตโตสามวัะสามโกสามคังนัวรามิอารหังสัมมาสัมพุโตสุจิรังปฎินิพุโตผู้ในหีคระมานุธานิปารามิหิตกฤติสติยาวัชีวังอหังพุทธังธรรมังสามครังสรณะคัตโตโกเชมิรัตนาตยังธรรมังจารามิโสตินาธรรมันตาจกตะวันเลสุอัคคละข้าฉันตุเทวตาสัดธรรมังมุนีราชสััสุนันตุสักขามุกะทังสักเคการมิจารุเปย์คิริสิ์คาราตเตกันตาลิเขีวิมาเีทิเปย์ละเถจักขันมิจารุวันนะข้าหันเอง คห่งวัตถุม่หิเขตเตริญมาจะยันตุเทวาชธรรมรวิสเมยักขันทักนาคาทิถันตาสันติเกยังมูนิวาราวัจจนังสาธว์พเมสุนันตุธรรมสาวะบาการรวยยมพทันตาธรรมสาวะบาการรวยยมพทันตาธรรมสาวะากาโรอยยมันมะทันตานัโมตัสสะพระครวตโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะพระครวตโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะพระครวตโต ระหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสานังทัาฉามิธรรมังสานังทัาฉามิสังฆังสานังทัาฉามิพุติยปิพุทธังสานังทัาฉามิพุติยปิธรรมังสานังทัาฉามิพุติยปิสังฆังสานังทัาฉามิตัิยปิพุทธังสานังทัาฉามิตัิยปิธรรมังสานังทัาฉามิตัิยปิสังฆังสานังทัาฉามินัติเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหิสัพพทานนัติเมสานังอัญญธรรมโมเมสานังวังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิเมโหิสัพพทานนัติเมสานังอัญญ สังโคเมสานางวะลังเอเดนะทธจวัฒเชนะสเถิเมหุงบริษัทคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตัสสะลีวะจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตะวิจิติสารังสังฆังนะเมรัตตะรัตนะภูตะสุเสระพิติเอตังนะเมเตระตนังรัตนะตะยะวะหังสัมมาสมโมสะดิตะวะตุวิเศษะภูตังอัญโยนยัตอัญโยยยานยุตตะคุณะโยขวะสัพพวะตังกัสุภีตะยัำหิภีละเถวะัะฉาทิทันเต เอกังวินาทิตาเบสัมภสัมภเวณะโลกเกตถาติจติเนจปรูปูตังคัมภีระยานวิทยังอาภิทุทัสสตังวินยุหิปันติปัชะเนหิวิชัญญบูปังโรกัมหิเกหิจิกฐานจุดลารพนิยังเกสันติทุตุวิธิตังกุณากายตายะนามิหิเยวะชนะตายะสุลิสิตามิสัมปัสตังมนณสิสุทธะปัสสะทฐานังปุญญาทิกาณะมาสมุตตมะปุณณภูมังทุขาปมุต จัดนภุคะสารานังขาตานาาาังปูชาเลเห็นสุปรมังอภิปูเชเนยยางนิพพานัสนสัจจิตวิธยาญุปนิสัยจะถังสัมมากิเเลสัมมาโสุตนสจิทธิยาจะสะธุหิอาถะปูซาเลหูปเสนวนียาปาณีหิจารีสารานังข้มานียาเมวะตัดสัมมาหิตังาตีรัตนังสารานังขตตามหะนัตจิงยิวังขะนันสุสมัสมานาปูเชามะจารีสัสสะตังสุป,ปสัสสนจิตตารฐานุ ปาริจาริยาสตารตาจาปุลเยนะตถา,าสุกาตะเตนะสุขีพระเวมุเตเชนรัตัสัจจาสถิปสุวัติหุตุโยเจธะธรรมะวินยัยวินายามหิปมาณาพุโตโลกุตลาพิสัมโมยนิยโตาสุโุชังกัสโวปันทิสจะสัยยะจายะอัยยมปิหุตุว,วปปัตุใดเยปันทิจิโตสุปาสสาหะการโโยาจักุมาโมมหาราปรกันโถสาวมังม,ามุทโธสุกตโตวิวตโตมาตัสสปาสาวิลิมุติยตัวปาเกสิเมขฉนะตังนินยยง พุทธังว่ังตังสิลสานะมามีโลกัสสะนาทันจะบวิลาจักจะันติเกษติีชั้นยติที่ของตุสักันตรายาจวิลาสัมเบตุธรรมโมทะโชโยวิยะตาชาสตุสัจเจหิโลกัสสะวิสุทติมักคังนิยานิโกธรรมะทัศธาลีสาตาวะหงสันติกาโรสุกินโนธรรมังว่ังตังสิลสานะมามิโมหะปะทานังอุปสรรตระฆังตันติเกษติีชั้นยติที่ของตุสักันตรายาจวิลาสัมเบตุถัตธรรมเสนาสุตกานุโคโยโลกัสสะปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยสะโคจัต สวาขาตธรรมังวิชิตังการโรติสังฆาวรังตังสีลักษาหามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสัมมาสีระทิตฐิงดันติเจษติแห่งเจติตุมผลพิสปันตดารายาจาวิลักษณ์เปนตุณโมอะระหะโตสมาสัมพุทธสัตว์ไมเหติติโนะโมอุตมะธรรมะสัตสวาขาตตสีวะเตนิทะนโมมหาสังฆ์ภาษภิวิสุทธ์สีระทิฏฐิโนะโมโอมาตายาลักษะรัตตันาตยะสัตส์ทุกังนโมโอมากาจิกัสสะนัสสาวะตุตยะสปินโมกันละกุฏาเวนะ พิฆาตฉันตุปะเถวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติมุตุสัพพทานะโมกาลัสาเตชีนะวิถีมหินโหมิเดชวาเกวามิสตังเอกังสามยังพระควาสังพิสุทธิหาติกะพิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิภูสังเกนะสัตถินปัญจมัตเตหิพิภูสังติเหิสัพพิเหวะอรหันเตหิทัศเหติจลกทาตุหิตสัตาเยปุเยนะฐานิปฏิตาหงติพระควันตังทัศนายักษ์พิภูสังกัจจะอัตโภจตุลังสทาวาสกายิกานังเทวานัง เอกาทัศของสอายังโผลพระวาสักเกสุวิหารติกัปีละวัตถุสมิงมหาวันเอกมหัตตาพี่ครูสังเคนะสัทยินประจามัติหิพีู่สาติเหิสัพเพเหติวรหันเตหิตัฒหิตจโลกาตุหิเทวตาเยกูเยนะสันลิปติตาของิพระควันตังพัสนายกพีู่สัง่งจยานุนัมิยปิเยนะพระควาเตรุปสังกเมยามะอุปสังกมิกวา,าพระควาตรงสันติเกปเจกขถาพระเสยา,ยามาติอัตตาวเทวตาเสยเถาปินามะพระละวัตะ ภาษาทีตังวาพระหังสัมมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระคข้าวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัตถะโถตาเทวตาพระคข้าันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโถเอกาเทวตาพระคข้าวะโตสันติเกอิมังคาเถระอภาสริมหาสัมมโยกวันัคเมเทวกายาสมาขตาอาคตามหาอิมังธรรมะสามัญญาทักขิตาเยวะอัปปะลาคิตาสันทติอัตถะโถอัปปะลาเทวตาพระคข้าวะโตสันติเกอิมัังคาาถอภภสตติโ สมาทหางสุดติตาอัตโนโอุชุกรรม,มกางสุดสาวรถติวะเนตาน,นิฆาเหตวุวายเทริยานิลักขันติอันทิตาติอัตโคอปาลาเทวตาบ้างว่า,ต,าววตรงสันติเกอิมังคาถังกพาสิเชตวะขีหลังเชตวะบัลลีทางอินทขี่ลังโอหัดจมะเมชาติจัลันติสุทาวิมาาจัคูมาตาสุดทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปาลา เทวตาพระคัมภีร์โตสันติเกอมังคาถังอภารสิเยเกจิพุทธังแสนังคาตาสนาเตคมิสสันติอัปปายะภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะทิภูเรสันติติอัตโควาภิภูอามันเตสิเยภูเยนะภิกคเวทัสสุจัลโกรธาตุสุเทวตาสันนิปิตังของติถังพดังข้าสนนัยยะพิขุสังขันจะเยปิเตภิกคเวอเหสุปฏิสมัตธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัตติ พระกบันตานังเอตตาบาลาเยวะเทวตาสันนิปริตาเอห์สูงเสยกถาปีิมหาเอตารหิเยปิเทวิคเวพระวิสันติอนาคตมัทฐานอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสองพิพระกบันตานังเอตตาบาลาเยวะเทวตาสันนิปริตาพระวิสันติเสยกถาปีิมหาเอตารหิอชิชิตสามีพิคเวเทวกายานังนามานิกิติจิตสามีพิคเวเทวกายานังนามานิเทชิตสามีพิคเวเทวกายานางนามานิตังสุนันทาสาลูิเตเอวาม้าหน้าศีรษะโต๊ะ พระครวตโภปาจาสูสูงพระครวตเอตราชองจักษ์สิรลกามนุษย์กสามิยัตถภูมาตฐานสิตายยัติตายขี้ฤิ์ขพลังเปหิตอกตาสมาหิตาปุถุสีหาวรสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตัมมะนะสาสุทธาวิปัสสนนัมนาวิลาปินโยปัญจัสรติยตวาวะเนกาปิละวัตเวตกโตอามันตยิสุทหาสาวะเกาตานิคเตเทวกายากันตาเตวิชานลภพิโมเตจาตามะพะลุงสุตวาพุทธัสสะสัสนังเตสามปตุระหูยะยานัง อาบรรลุศานะทัทสันนังอาเปเกสัตตมัฏทากุสหัสสังอสังตลิงสตังเอเกสหัสสานังอามณิศานามัททากุงอาเปเกนันตมัฏทากุที่สาวะพาภูภาอหุงตันจัสัพพังอาปิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตาโตอามันตยิส,สัตถาสาวะกิสห Mont ัสเนโรเตเทวกายาพิการตาเทวิชานณถพิฆาโวเยโวหังปิต okay ย <time> ิสตมิขิลาหิอนุภูกะโสสัตตาสหัสสาวะยัคขาภูมากาภีรวัตเถาวะ ท,ท, Heck, ia, ที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสินโมทมานาพิการมพีคุณังสมิติว่นางชาติสรสาเหมะว่ตายักขานานนตะวันนีโนอิที่มันโตชุดิมันโตวันนันโตยสสินโมทมานาพิการมพีคุณังสามิติวนางชาตาีลาตาสตายักขานานนตะวันนีโนที่มันโตชุติมันโตวันนมันโตยสสิโนโมทมานาพิกามพีคุนงสมิติว่นางอิเตโสรสาศาสยักขานานนตะวันนีโนที่มันโตชุติมันโต วันละวันโตยะสัจติโลมทัมานาพิกรงพิปุณาสันมิติมวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานทววันิโนอิติมันโตชิติมัโตวันละวันโตยสัจติโมทพมานาพิกรรพิปุณาสันมิติมวันังคุพิโลราชาคิโกเวปุลลสานิเวสนาปิโยนสตาสหสังยะขานังปรยูภาาสติคุพิโลราชาิโกโศภังาสันมิตตมวนังคุริังราชา

สามนิติมนวนางปัชิมันต์กิสังราชาวิรูปภะโผปัสสะสตินาคาณังอาทิปติมหาราชายัสสติโตปุตตาปิตาสาวพระหบินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชิติมันโตวันนัมันโตยัสสกินโนมุทธามานาพิกรรมพิทุนังสามนิติมวนางปุตตานันจะริสังราชาปุเบโลตักปัสสะติยัสคานังอาทิปติมหาราชายัสสติโตปุตตาปิตาสาวพระหบินทนามามหาภลาอิทธิมันโตชิติมันโตวันนัมันโตยัสสกินโนมุทธามานา อภิกรรมพิกุณนาสนมุติวนางปุริมาทิสังทัักตณลรทักนีนวิรุหโกปัญชิมนะวิรูปขทุเวโรอุตรังที่สังจัตาโลเตมหาราชามันตาจตุโลท่สังทัมนาปัทังสุวันเนกาปิลาวเทเวเดสังมายาวิโนทัสังอภูัจริกาสทามายาคุเนตุเป็นเดนตุวิภูจติภูโตจะหาสันทนโอกามาเศโจากีินุันทุนิมันทุจักปันาโธโอปะมัโยจเทวสุโจะมาตะลิจิตาเศโธจากขันตะโาทัศนอาภกโรเส้โลิชสยเอภ โลูพัน,นธพาสหลาชุกพิโมทนมานาอภิกกรรมภิกุณังสันมิติวัฒนันงอัฐาคูนาสภานาคาวีสาราสหัสชาคา,ก,ากัมพระราสกลาอาคูบายาคาสหาย,ยาติตพิยามุนาทัตตะฐานจะ,าะาอาคูนาคายาสสีโนเอราวันโนมหานาโศโสปราคสันมิติวัฒนังเยานาค้ราเชจหัสสาคันติทิ่พาทิชาปะคีวิสุทธเักปูเวหารสศเตวนณตะนะวัชณัปตาติตาทุปนาอิติเตสนามังพปัญตถา นาคราชานามาศิสุปัณณรงค์เขมะมังคังศีพุทธโธสันหัหิวาจังหิอุปหัตยันตานาครสุปานานสารนามังคังสุพุทธังชิตาวะชิรหัตเถระสัมพุทังอสุรานิตาทาตโลวาสวรศีตรีที่มันโตยักษ์สิโนการละกัญชามหาพิสมะอสุราธานาเวกสาเวปันจิติตูจิติจักปัญหาราโถนัมมิจีสาหัสจักรจักรริปุตตานังสัพเพวีโลจนาเมกาสันหิกวะพัลลินเสนาหุพัทธมุขาเข้ามือสัมมุตยธานิพันธั์เตวีพิจุนังสัมพิติ์วันาง อาโพจเทวาปัตวีเจเตโชวาโยรัคะมุลวัลุนาวัลุนาเทวาโสโมจิรัศหาทะเานตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัพพิโนทัสเดชทัศฐากายาสัพเพนานันตวันนิโรี่มันโตชุติมันโตวันนันมันโตยักสัตติโนโมทัศนาภิกามุงทิ่คุณังสัมมิติวานังเวณทุนเจเทวาชาลีเจอัสมาจจทุเวยามาัจทัสุปนิสาเทวะเจทัศมาคูบุรักขิตาสุริยะสุปนิสาเทวะสุริยะมาคูบุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวะอาคูมันเทวะราหัจกางวัสา พระเทเตทัศเศรษฐเตทัศสักกายะสัพเพนานันตวรนิโนยที่มันโตชิติมันโตวันนั้นวันโตยัศติโนมุทัมานาพิกามุทิคุณังแสนมิจิงวณังอถาคูสหะคูเทวาสาะมังสิขาดิวะอธิพักราจะโลชาจะอุมาภุภะภุภะจิภาสิโนวัลุนาสหะธรรมาจะารจุตตาจะกอนิชกาสุเลยยัลุจิลาอาภูอาภูวาพระเสิโนทัศเสเตทัศสักกายะสัพเพนานันตวรนิโนยที่มันโตชิติมันโตวันนั้นวันโตยัศติโนมุทัมานาพิกามุทิคุณังสมิแสนัง มานามหาสมา,ามนามนุษสามนุษสัตุมาหิตาปทุมสิกาอากูอากูมนโนปทุสิกาัฏฐาคูหาลายโยเทวายเจโรหิตวาสินโนปัลลคามหาปัลลคาอาูเทวายยสัตสิโนท่าเศรเดทัาสักการยะสเพนานันตวันิโนวิธิมันโตชุติมัน,ตววน,นโนนต,วตวันโนวันโตยะสัสิโนมูทัมานาพิกามุพิขุนางสัมวิเตงวันนางสุกากัลลุมหาอรุณาอาูเคนาสาสหโอทาตะไคาหาปามโมขาอากูเทวาวิจักขนาสถธามัสตาหัลละพชามิสกากาเจยะสน ข้นายังอาคาปุชโนโยทิสาพิวัติสตรีทัสนีทัศกายานสตรีนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนัวันโตยัตสัตสีนมุทัชมานาพิจารมุทิคุณังสอนวิจิมุนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัตสีนสัมพิตากาลามัชย์เศรติชนามาจะอาสวะวานิมานณลติโนอาคูอัฏฐานคูปะละนิมิตาทัศสตรีทัสากายานสตรีนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนัวันโตยัตสัตสีนมุทัชมานาพิการมุทิคุณังสมมิุนัง <for> สันเทวีเทวานิกายาสัพเพนานันตวรนิโนนามันวะเยนะอาจุงเยจันเยสัทิสาสหะปุทะชาติมาคขีลังโอขตินานะนะมนาสวังทักเขโมขตลังนาคารจันทังวะอสิจารทิตังสุพามาปะละมาตุลจะปุตติที่มาตงลชาจันนางุมาโลที่สวจะโสปะฆะสัมปติมนังสะหะสัพพามโลกานังสมหาปมาทิตติสติอุปปันโนชิติมันโตที่สมากายโยยักษสิโถพระเสถาอิสราอาคูปาเจ กลาวะสวัตติโนโตเตสันจะมะัจชโตอาคาหาริาตโตปลาริวาริตโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพามัตเตมาแะเสนาภิกามิกันหักอภิกามิปัสสากนราสาสมันทิยังเอกธาคณาธาคณาธาลาเนกนะกันธรรมัตถุโวสมันตาปลาริวาเลขามาโวมุจิทาโกจินังอิติกะธามหาเสโนกันหักเสนาอเปยใสยิปานินาตัสตตะละมาหันจัสลังกตะวานะเทระวังยิธาปาวุสโกเมโภธนยัน ตัวอวิชโกตถาสโสะปัจจุาวัติสันปุโออาศัยยังวเสตัญจสัสพังอภิญญยะวะวักิตวานะกัคุมาตาตัวอมันตยิตสัทธาสาวะเกาศาสนิระเตมาลเสนาภิกันตาเจวิชานะฉะทิสโวเตจัตตาปามะกัลุง,งสิตวาพุทธาจัสา,าสนาวิลาเคหิปาก,กามูเนสังโลม,มังปิเฉยยงสพเพวิชิติสังกามา,มาพยาติาตายะสาคิโนโมทันติสหปูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ สิบวนาเะพาลานังปันทิตานังจะเสวนาปูชาจะปูเชนียานังเอตมังคารมุตตะมังปัติรูปัติยโสมาโสจะจบุเพวเกตะกุญญาตาอัตตะสัมมาปะนิพิจเอิตมังคารมุตตะมังพระหุสัจจันจะสิปัญจะวินาโยเจสุติโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตมังคารมุตตะมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะธารักษังทโหอนาคุลาเจกรรมันตาเอตมังคารมุตตะมังการนั้นจะธรรมจริยานิยตการนั้นจะสังฆโหอนาคัชานิกรรมานิเอตมังคารมุตตะมัง ปานติวิรติปาปามัชปานาจะสัน <sun arrivé S 2> <carro> <cover> ิโมุอปปมาโทจะทำมีสุเอตมังคารามุตมังคารวโรจะนิวาโตจะสันกุติจะกตัญญิตังกาเลนะธรรมะโสวรังเอตมังคารามุตมังคันธีจะโสวะจะสตาสมัชนานาจะทัศนังกาเลนะธรรมะสาปรชาเอตมังคารามุตมังตัปโธจะธรรมะจะลิยันจะอริยะจาริยะนัคสนานิพพานัสสัิกิริยาจะเอตมังคารามุตมังบุตรขัสโลกธรรมมิหิตตังยัสสะ นะกัมปติอโศกกางวิริชังเขมังเอตมังคารมุตตะมังเอตาทิสานิกัตะวานะสัพพัทะมะปลาชิตาสัพพัทะสังเกตขะสันติปันติสังมังคารมุตตะมันติยังกิจิวิตังอิทาวาหุลังวาสักเเคสุวายังรัตนังปันิตังนะทโนสมังปัิปะคาข้าเตนะตังปิพุเตรัตนังปันิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหุนุขะยังวิลาคังอมตะังปันิตังรัตพชา ยทัชขาสกยามีสมาธิโตนะเตนะธรรมเณรสมาธิกิณจีตัมปิธรรมเณรตระนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตีโหตุยมพุทธเศถุตวะวันนี้สจีสมาธิมานันตานิยักการปานิการยมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิตัมปิธรรมเณรตระนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตีโหตุเยบุปปาอัตถสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตาริยุคาริโหติเตทับกิเอยอดสุขตาสาวะกาเอเตสุกินนานิมหาพลานิ อิตัมพิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเดียสุปยุตามนะสาทักขีนะมิกามิโนโคตัมมะนะโคตัมสาณะมัสาสนามหิเตปฏิปตาอามตะังวิภายะรัฐามุทานิพุตินผู้ชมานาอิตัมพิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางตุลานังนวังนัติสัมภวังวิรัติวิรัตตจิตายติเกะภวะสมิงเตจินะพิชาอวิรุหิฉันทานิปันติสีลายยัตยามปทิโภ อีตังพีสังเคแลตนังปัณีตังเอเรนละสัจเจนะสีวัติผลตัวอัตตาเหเวชิตังเสยโยยายายญอิตลาปชาอัตตาทันตาสะโพสะสัติจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวลักันตาโปนะมาโโสหภุมุนาชิตังอภิชิตังไกยีลาปฐานุูปัสะชันตุโนพาสิตามิทางเตนะทัะมาตาชนะตาปัสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทธเถนะเอกับภูมิเหมาอนุสเวนะมาบาลามบาลายะมากิติกาลายะมากิตาการสำปทานในนัมา ปะเหตุมานยะพระเหนะมาอาการภาริวิภาเกนะมาทิตติชานคติยามาปะพันลุปตายะมาสามารถโลนุพันลุยะธาตุเมเหอตตานาวะชาเนยยะธาอิเมธมากุศลาอิเมฆมาสาวะชาอิเมฆมาวิโยภะหะลาอิตาอิเมฆมาสมันตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตติอัตตาตุเมเหปะเฉยละธายะธาตุเมเหอัตตานาวะชาเนยยะธาอิเมธมากุศลาอิเมฆมา อนาวช้าอิเมบฆมาวิญู菩萨ถาติเมบฆมาสมันตาสมาทินาหิตายะสุขายะสาวตันติอัาฐุเมหิอุปจัมปชาพิหารเลยาถติอุปนิยติชีวิตตมะกามายยัชลูปนิยตสานัตสันติตานาเอิตังพยังมวัลณิเปกขัมโนปุญญานิกายีดาธาสุขาวะหานิอุปนิยติวัติชีวิตตมะกามายังชลูปนิยตสานัตสันติตานาเอิตังพยังมวัลณิเปกขัมโนโลกามิสังปัจเเหสันติเบโโยทากายเยระสังยโมวาเจยะอุจติปัสสา ทางภัสสาสุขายะของิยังชีวว่ามโนปัะโลติปุญยังธรมโมหเวรคติธรรมจริงธรมโมสุจิโนสุขะมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเนสุจินเนนทุกติงติธรรมจริสัพพีสังขารานิจติยะถาปัญญายปัสติอัถานิพินปัิโจตเอสามัคูวิสุทธิยาสัพพีสังขารานิจติยะถาปัญญายปัสติอัถานิพินปัจโจติยสัมมัคขูวิสุตติยา อภัพนกถานเมเกทุติยังอหุตกิการเอตััญญายาเมตาวีตังคันหายะอภรณกังพระหุงเวสันังยันติบาปตาณิวานิจะอาลาลุปจสสิทยาณิมนิสาพยาตชิตานิตังโพสันังเขมังนิตังสันนังมิตังมังนิตังสันนมาคมสันกุขัาวะมิจติโยจับพุทธันจะธรรมจะสังกจะสันนังขโตจตาริอริยะสัจจาริสัมมปัญญายปสติทุขังทุกขสมุดปทางทุขสาจะอติกรรมังอริยจะอัตถังขิตังทุปูปสมมาสามีนางอตังโพสนัง ขีมังเอตังสารณมุตมังเอตังสารณมาะมสัพพะทุขาปะมุจติอาตติตังนาวาขะมยยะนัมปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรกำเนิดถึงลงไปแล้วไม่ควรล่วงหลงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยัตติตัมบะหีลังตังอปาตัญจะอนาคตังสิ่งใดลงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอนรัไปแล้วสิ่งใดยังมาไม่ถึงก็เป็นอนยังมาไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยทรมังกรถาตถาวิปัสติอัตหีลังอกังคุปังตังวิาูรมปัจุันงม่าลุคคลุงเทศ อาจเชวากิจมาตัปังโกชัญญามรานาังสุเวเพืน้องเขาเพียงแต่ว,วันนี้แหละแค่เราจะรู้ความตายในวันพุ่งนระหินสังฆลันเีนะมหาเสนานมัจุนาเพราะว่าความบังเพียงรำมิได้ผู้มในเสนาใหญ่นั้นย่อมมมีแกเราทั้งหลายเอวาวิหาริมาตาปิงอโหระตะมาตันทิปังตังเวพต,ต,ตเทกัลลปตุติสันโตอาจิคะเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เก็ดคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีลาตีนจะเรียนวยการชนิดใ ชนาธรรมโมไม่ห en, ิชนะลังอนะติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่เปไม่ได้พิยาธิธรรมโมไม่หิพิยะติณอนะติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมไม่หิมรณะังอนะติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิมีปิยหิมนาปิหินาภาโมวิฏาภาวมเราจะระเบิดต่างๆคือเราต้องพัดผ้าจากของและของจรลใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมัสสะโกมิหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมะปะติสานุ เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเด่เกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังคุติสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตสสะทายาโทภิสามิเราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นัสือไปเอวังอัมเหหิอภิหันตประจวบเวชิตกังค์เราทั้งหลายเป็นทิศนาอย่างนี้ทุกข์ความเถรทุกขาปัตตาจะยิ้นทุกขาพยปัตตาจะยิ้นพยาโสกปัตตาจะยิ้นโสภางหัวตุสับเพรติปันโนเอตาวตาจามิสัมมปตา สัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังทุขัมปุสัพายะีรังลักขังสัะพทาเพราว่านาพิรัตาหุตันจัตุเทวตาคตาสัพเพพุธามารัตาปเจกันังจะยังพลังอรันตานางจะเตเสนะลักขังพันธามิสอะสูงขันเาไยังปฏิทานะคะทายุพันนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสีนีถูกไปเขลิโพทเลิเตหิเหิงตาธรรมทาในนัะวันตุพุชิตาสุถึงการุณย์นะวิหารวันทะเลเทราจามัชฌานามากาะพิขปวสารามิก ขามาจติเทสานิขมาสิยสราสัานะกปูตาสิปิตาผู้วันติเตชัละผู้ชายในปจานัสัมภืว่าสังเสริชาตาอัธวปปาติการนิยานิกังธรรมะมั่นกิจเตวิสเพลิทุกขสาวสารดุสสารพยังขารุจีลังสตังธรรมโมธรรมธตาราจตุกาลาสังฆหงของตูสมมาโควะอัธยะจหิตายะจะอภัยและขารูสัทธามโมสัพเพลติธรรมจาริโนงวุฒิงนสัมปาปุเนยามะทพเมอริยะปเวทิเต ธรรมยังปฏิทานราคาทั่ยโยขนาเมเสปุญญาสิทานิกัสสัยานัญญานิกตานิเมเตสัญญาภิโนโหตุสัตตานันตาปการนา迦เยปิยาคุณะวันตาจมัยหังนาตาปิยาทโยทิฏฐานมีจาระทิฐาวะอันเยมัจจตเวริโนสตาทิฏฐันติโลกะสมิงเตปุมาจติโยนิกาปัญจิกาจตุปุกัลลาสองสลันตาพระว่าพระเอยญาตังเยปฏิทานามีอนุโมทิตุเตสยานีจิบังนปัชานติเทวาเตสองทีวไม่ยง อสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดถไม่มีวันจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในปัจจุบันนี้และแห่งมุญยยทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วคือสัวบเป็นที่นับผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในขนันสามเกิดในขันสี่กในขันห้าในขันหนึ่งในขนันสี่ผู้เที่ยวอยู่พบว่าหลายพบใหญ่สัตว์เราไม่ทราบการให้สงมือของข้าพเจ้าแจ้วส พระยาธีนานะปุญญาณ์นะอนโมทนาเหตุนาสัพเพสุภาสัตหงของทุกเอาเวลาทุกข้าชีวิโนเขมวาประธานจะขอบตนุเตชาสาวจะตั้สุภาเพราะเหตุคืออนโมทนาริสุทธาที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอจัดทั้งครัทุกอย่างมีเวียนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแล้วเรืถึงท้ายก็เฉยเถิดขอความหวังอันดีของสาวนั้นจงสำร็จเถิดด้วยรูปภาพงสัจจะอธิฐานรูปภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระพุทธนาฏัยุการสัตยยาบริสุทธพระสูตรพระปริปและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีเป็นเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอามเพื่อนใทุกไข้ทั้งปวงไข้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางรูปและทางธรรมขอประเทศเทวดาทั้งหลายโปรดม้อมมุตนาในการเสด็จต่อทมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อน้มมุตนาแล้วโปรดอำเนวยความที่เก่ข้าพเจ้าและวัตทุมงคลมาจริงพันดีพินาศโดยมูลนิธิสุนทรียาและสวรรค์วัดวานิวิหารตลอดเจริญวัตถุมงคลทั้งหลายที่สาวเสรีตั้งขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเติมและอุทิศถึงขระพพิธีและความมงคลในศาสนาต่างๆขอจงซ้อมเดชทุขที่